ต่อไปนี้คือขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์โซลคอสเมติก เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดผิวหน้าด้วย Milky Cleanser บีบ Milky ลงบนฝ่ามือและแต้ม 5 จุดบนใบหน้า พร้อมฉีด Hydro Solution และถูนวดเป็นวงกลมๆ เบาๆ อย่างต่อเนื่อง และนำสำลีแห้ง เช็ด ลูบขึ้น จะได้ผลลัพธ์ในการทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกค่ะ และต่อด้วยการทำความสะอาดผิวหน้าด้วยเจลคลีนเซล บีบเจลคลีนเซลลงบนฝ่ามือ และถูนวดบนใบหน้า เบาๆ และล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ การทำความสะอาดขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หยดเจล freshener ลงบนสำลีแห้งๆ 4-5 หยด แล้วเช็ดบนผิวแบบลูบขึ้นนะคะ ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงทุกๆ ครั้งควรฉีดไฮโดรก่อนนะคะ แล้วเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนแรก คือ Eye Cell บีบ Eye Cell ลงบนนิ้วนาง แล้วแตะเริ่มต้นที่หางตาไล่ขึ้นไปจนถึงหัวตา แล้วลูบไล้เบาๆค่ะ ต่อมาบำรุงผิวด้วยฟาเซรั่ม กดฟาเซรั่มเท่าปริมาณของเม็ดถั่วเขียวนะคะ แล้วแต้มบนใบหน้าของเรา ถูนวดเบาๆ เท่านั้นค่ะ และการดูแลหน้าให้ขาวใสด้วยผลิตภัณฑ์ Face White ก็คล้ายๆกันค่ะ กด Face White เท่ากับปริมาณเม็ดถั่วเขียวเช่นเดียวกัน แต้มแล้วถูนวดลงบนผิวของเราอย่างเบาๆ ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างของผิวพรรณที่ขาวใส ขั้นตอนการบำรุงและปกป้องผิวด้วยโซบล็อก ป้องกันรังสี UV ในตอนกลางวัน ได้ทั่วใบหน้าและร่างกายค่ะ ส่วนขั้นตอนการบำรุงผิวในตอนกลางคืน เริ่มต้นด้วย Facial Effect แล้วต่อด้วย Fa Serum และ Face White นะคะ และทั้งหมดนี้คือการดูแลผิวอย่างครบวงจรด้วยผลิตภัณฑ์โซคอสเมติกค่ะ